สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่คนแซ่บอีกแล้วพี่น้องแซ่บอีกแล้วมีนี่พี่น้องมาโอ้ย ซกเล็กพี่น้อง boxing small พี่น้องมึง อืม เกลือพับเกลือหอม สลัดพี่น้องหอมปอมห้อง แล้วพริกร้อนพี่น้องอืม มีหนังสือเขากับ แก่ข้าวหน่อยพี่น้องอืมกินข้าวแซ่บ น้ำใสใจจริงพี่น้อง อ้าย น้ำใสใจจริงพี่น้องติงลิงติงลิงติงลิงติง กับข้าวเหนียวเฮา อืมมาพี่น้องมาแซ่บกระเบิกมีแซ่บด้วยครับ ได้ผ่านมาเห็นคลิปด้วยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กระเบิกมีแซ่บด้วยครับ อืมสดครับยังไง อืม ครับพี่น้อง หาแนวใส่ ดอกพักพี่น้อง ดู สดทั้งสดพี่น้อง สกเล็กเขาต้องสดอย่างเดียวครับ คำนี้คำนี้ไงเพื่อพี่พี่น้องครับ อืม อืม สื่อมากพี่น้องมึง สื่อเนื้อมาก่อยมึงตับครับบหลายเลยพี่น้องมึง เห็ดเป็นสามตอนนี่แหละครับโอ้โหเนี่ยพี่น้อง อืม สดนี่ ตับหวานไปตอนเลยพี่น้องก่อนเลย ข้าวนี้เพื่อพี่พี่น้องนะครับ อืม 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 ผมต้องขอตัวขอไปครับพี่น้อง ผู้บ่กินเนื้องัวนะครับผู้บ่กินดิบนะพี่น้องนะครับ มันเป็นเมนูของกินนะครับอีสานบ้าน ครับ ลองยุบจะข้ามพี่น้องเบิ่งอืม ครับคำยังไงครับ อืม ไปผ่านมาเห็นคลิปได้พี่น้อง ฝากพี่น้อง คอมเมนต์มาได้ไหมน้องครับว่า ในประเทศนอกประเทศเหนือใต้ออกตกอีสานบ้านเฮาครับส่วนพวกกินพี่น้อง อยู่มุกดาหารคือเก่าครับ อืมสดพี่น้องสด ข้างในมันก็มีแต่ตาเขิงพี่น้อง ครับ อืมทำยังไง อืม หน่วยใหญ่ๆเลยพี่น้อง สด อืม อืมใส่พริกหน่อยพี่น้อง เพื่อพี่พี่น้องนะครับครับเนี่ย อืม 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 จัดไปพี่น้องคำยังไง ขอให้ลอยเลือด อืม นุ่มๆพี่น้อง อืม ตับหน่อยๆเพื่อนพี่น้อง อืม เขือกรอบๆ นี่ครับนี่พี่น้องโอ้ยงาม เนื้อนุ่มๆครับ อืม อืม อืมไม่ออกบ่ต้องเบิดบ่เบิดต้องขอโทษ ขอไว้พี่น้อง เอาซับอิ่มนะพี่น้อง อืม คำยังไงคำยังไงผมสำเนียงพี่น้อง คำยังไงเพื่อพี่พี่น้องครับ อืม อืม แซ่บครับพี่น้อง อืมพอนะพี่น้องอุตสาหครับวันนี้เบิ้มกินแซ่บก็ต้อง ขอโทษขอไปได้พี่น้องอีกทีนึงที่บอกกินงัวและบอกกินดิบนะพี่น้องนะครับ บอกกินเลือดรอยเลือดนะครับ แล้วก็ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง สำหรับกริยาท่าทางในการกินแต่ว่าสุภาพกันนะครับมื้อนี้ ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ครับมื้อหน้าสิหาแนวแซ่บๆมาสู่พี่น้องกินไหมครับ มื้อนี้สวัสดีครับ